สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับต้อนรับสู่ CookingEating with Alex นะครับทางช่องทาง YouTube หรือว่าช่องทาง TikTok อาเล็กพาชิมนะครับ แล้วก็เพจ อาเล็กพาชิมนะครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาอบโอ่งกันที่แต่ได้วัตถุดิบของเราพี่น้องครับ หมึกสดๆพี่น้องนะครับหมึกเราก็ไม่ต้องทำเรื่องมากมายปลาหมึกสดๆนะครับ เดี๋ยวเรา ใส่ซี่ผสมอาหารลงไปนิดนึงพี่น้องครับ เอาที่ท่านหมึกเวลาสุกเล็กน้อย นะครับ แล้วก็เกลือ พี่น้องครับเล็กน้อย แล้วเราไปล้างออกด้วยน้ำเปล่าพี่น้องครับ เราก็จัดการเอาน้ำใส่เลยครับพี่น้องครับต้องใส่หมากพี่น้องครับแค่นี้ก็ โอเคแล้วนะครับนี่เป็นสีเหลืองครับเป็นสีเหลืองพี่น้องครับ สีส้มไม่มีแต่ได้ที่ส้มยิ่งดีพี่น้อง มันจะทำให้ผิวของหมึกเนี่ย สวยงามนะครับ เนี่ยแค่นี้ เราก็ล้างออกเลยครับ มาครับพี่น้องครับเราก็เอาหมึกขึ้นเลยนะครับ ไป เรามาครับพี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำการทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับปลาหมึกอบแป๊บเดียวก็สุกครับพี่น้องครับ ครับเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ พริกขี้หนูนะครับพี่น้องครับพริกขี้หนูเผ็ดมากเผ็ดน้อยพี่น้องใส่ไปเลย เล็กทำแต่พอกินนะครับวันนี้ เราทำแบบยับๆจ่ายกลอกเลย กระเทียมครับพี่น้องครับกระเทียม ที่จริงมันต้องมีรากผักชีด้วยแต่วันนี้เราไม่ใส่ไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องวอรี่ นะความร้อยมันจะอยู่ในผักชีครับ มะนาวครับมะนาวเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราได้บีบได้ขันใส่กัน เอามาพี่น้องครับเรามาผสมกันเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยที่พี่น้องเอ้ย แซ่บไม่แซ่บเลยที่หลิกทั้งแตนแตนโอ้ย น้ำตาลปี๊บนะครับพี่น้องครับ ปลากับน้ำปลาพี่น้องครับน้ำปลา น้ำมะนาวครับพี่น้องครับ พี่น้องครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย แล้วก็เราชิมขาดเลือดไรไม่ถึงได้เพิ่มเติมได้ครับ โอ้ย ที่พี่น้อง แซ่บเหลือเกินนะบัดนี้ นี่แหละครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวเรากินกับหมึกอบโอ่งนะครับ ชิมกันเลยก่อนพี่น้องเลยเดียว แต่เดียวน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆรูแซ่บถึงไหนนะร้อนร้อนกระร้อน อากาศร้อนอย่างนี้พี่น้องครับรักษาสุขภาพกันด้วย นะครับ ร้อนลิ้นน้อยพี่น้องวัน นี้แต่เดี๋ยวสักเดี๋ยวเราอบโอ่งร้อนนัดหลาชิมก่อน โรย แปด ทดหยอดแซ่บ เราไปอบโอ่งกันเลยมากันพี่น้องครับเรามาจุดไฟกันก่อนนะครับสักเดียวกันได้ไปเกี่ยวหมึกลงอบกัน ใส่ท่านกันก่อนครับท่านพงๆนะครับท่านไม่ต้องใช้มากพี่น้องครับมาพี่น้องครับท่านนี่คือเป็นเศษท่านนะครับติดเรือพี่น้องครับเอาลงโอ่งเลย ร้อนแน่นพี่น้องเดี๋ยวติด เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับเราลงโอ่งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเตาสักเดียวพอไฟติดปุ๊บเราเกี่ยวหมึกกันก่อนทำการอบกันนะครับ แหลกไฟกันก่อนพี่น้องครับแหลกไฟกันก่อน กำลังติดครับพี่น้องเดี๋ยวสักเดียวเราได้เอาวัตถุดิบลงโอ่งเลยครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาทำหมึกอบโอ่ง ตามไปชมกันตลอดคลิปนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับเรามาเกี่ยวหมึกลงอบกันเลย เดี๋ยวทีพี่น้องสดตาดำคลิป ใช้แบบนี้เลยพี่น้องเกี่ยวแบบนี้เลย เดี๋ยวเกี่ยวตั้งก่อน เรียบร้อยครับพี่น้องครับเราทำการ เกี่ยวเล็กเรียบร้อยสักเดียวพอไฟโลเราก็ทำการอบกันนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้องครับวันนี้ หมึกสดๆพี่น้องครับ เล็กปลามาอบโอ่งนะครับ เรียบร้อย แซ่บ ตาครับพี่น้องครับเรานำวัตถุดิบลงอบกันเลยนะครับ มันมินไปหมดเลยยาวมัดนวดยาวเหลือเกิน โอ่งบอดี้ครับพี่น้องครับโอ่งบอดี้ มาพี่น้องครับมาดูวัตถุดิบกันหลังจากเราลงโอ่งเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาทำหมึกอบโอ่งครับวันนี้ ใช้เวลาอบแป๊บๆท่านก็ไม่มากกำลังดี มาพี่น้องครับเรามาปิดคว้าอบกันเลย กำลังดีแล้ว มาพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาจมหมึกกันสักนิดอบผักแล้วประมาณทิปว่า20 นาทีนี่ทุกแล้วทุกแล้วทุกแล้ว มา เด็กอยากกินแล้ว ร้อนดิบๆเลย เน้นอากาศกระร้อนโอ่งกระร้อนโอ้ย ทุกแล้วไปน้อง หอม เดี๋ยว หมึกอบโอ่งพี่น้องครับ สวยงามสักเดียวเราชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลย สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหมึกอบโอ่งพี่น้องครับเดี๋ยวชิมด้วยกัน พบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยวันนี้ มาเป็นน้องครับเมื่อหมึกสุกแล้วเราก็ราดลงแบบนี้เลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องครับ แซ่บไม่แซ่บมันรู้ตีดิ จบ สวยงามพี่น้องจัดเลยทีแซ่บเหลือเกินนะนี่ หมึกรสๆอบโอ่ง ทุกใจคลิปฝากกันด้วยพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการรับชม มาพี่น้องครับเดี๋ยวมาชิมด้วยกัน แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวชิมกันก่อน ไอ้ น้ำลาย แตกเลย มาชิมด้วยกันพี่น้องครับใช้มือว่าพี่น้อง มันจัดดีเดี๋ยว โอ้ สุดยอด น้ำจิ้มแซ่บกว่าน้ำจิ้ม ร้อยเลยฟิวนัดเนาะ ครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้มีความสุขในการรับชมพี่น้องครับ ตามกันไปดูว่าพาชิมพาเที่ยวไหนทำได้ปรุงได้ แกงเลยมึกยาวดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ